งานรวมตัวเหล่านางเอกของมาดามแป้ง จัดยิ่งใหญ่จัดหนักทุกปี
ชิงร้อยชิงล้านกล่องสุ่มชิงร้อยชิงล้านและพี่แอนทองประสมได้รางวัล
แถมปีล่าสุดก็จัดขึ้นที่บ้านจันเต็มดวงที่ชะอำ คฤหาสน์หรูริมทะเล และงานนี้ก็ได้รวมไว้แต่นางเอกเหล่าตัวท็อปของวงการ โดยในปีนี้ก็ได้มีการมอบรางวัลใหญ่ได้เงินสดไป หนึ่งล้านบาท โดยเป็นงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่จัดล่วงหน้า ณ คฤหาสน์สุดหรูริมทะเล มีนางเอกตัวท็อประดับแถวหน้าของวงการ บอกเลยว่าแต่ละความสวยของนางเอกไม่มี drop วัย สี่สิบ กะรัต up สมฉายาเป็นนางฟ้าแห่งวงการบันเทิง แต่ละคนสวยแล้วก็ยังหน้าเด็กมากๆ เหมือนคำนิยามที่ว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยแม้แต่กาลเวลาก็ทำอะไรพวกเธอไม่ได้ ส่วนไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยคือการลุ้นชิงรางวัล โดยในทุกๆปีก็จะมีการลุ้นว่าแต่ละคนนั้นจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไป โดยในปีที่แล้วรางวัลใหญ่ที่สุดนั่นก็คือทอง สามสิบ บาท และสาวแอฟทักษอรก็เป็นผู้เข้าชิงชัยกับแอนทองประสม แต่สุดท้ายแล้วสาวแอฟก็สามารถคว้ารางวัลใหญ่ไปครอบครองได้สำเร็จ แต่ปีนี้บอกได้เลยว่าโชคเข้าข้างสาวแอนแบบสุดๆ เพราะว่าเป็นปีของเธอจริงๆ กับเกมชิงร้อยชิงล้าน ที่เธอและนนกุลกลายเป็นผู้ท้าชิงกันเอง ในขณะที่นนกุลก็แข่งกับแอนทองประสมกับเกมชิงร้อยชิงล้าน แต่ในปีนี้ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างเธอ เพราะว่าในวินาทีที่ประกาศว่าสาวแอนได้รางวัลเงินสดหนึ่งล้าน เจ้าตัวถึงกับเอามือกุมหัวลงไปทรุดที่พื้นไม่อยากจะเชื่อสายตาเพื่อนๆ
ชิงร้อยชิงล้านกล่องสุ่มชิงร้อยชิงล้านและพี่แอนทองประสมได้รางวัลหนึ่งล้านบาท
ถึงโชคจะไม่เข้าข้างนนกุล แต่นนกุลก็ได้รางวัลปลอบใจเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาท แถมยังชนะขาดลอยอวดโมเมนต์คู่กับหวานใจแอปทักษอร ที่อ้อนขอให้มาร้องเพลงด้วยกัน โอเธอบอกเลยว่าช็อตนี้หวานเจี๊ยบ แถมนนกุลก็ยังโอบเอวสาวแอปไม่ห่างไปไหน ถึงจะไม่ได้ตังค์แต่ก็ได้ใจเธอ ส่วนนางเอกซุปตาท่านอื่นๆ อย่างสาวอ้ำพัชราภาที่ลุ้นหนักเช่นกัน ก็ได้กระเป๋าสวยๆ อย่างแอร์เมสกับเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมกับประกาศขอโทษออกสื่อหลังจากที่เคยผิดสัญญากับมาดามแป้ง ที่เคยบอกว่าจะพาแฟนมางานเลี้ยงฉลองปีใหม่และทำความรู้จักกับทุกคน แถมการจับรางวัลในครั้งนี้ สาวอ้ำก็อยากจะกรี๊ดดังๆ แต่ติดตรงที่ว่าอาจารย์ช้างบอกคนที่จะได้ปีนี้จะเป็นคนที่พูดน้อยที่สุด อ้ำก็เลยปิดวาจาชั่วคราว ด้านสาวนุ่นวรนุชก็ยังได้เงินสดไปถึง สองแสน บาทแบบยิ้มหวานกลับบ้านไปครอง ส่วนสาวแอปเองก็จับฉลากได้เงินสดถึง สามแสน บาท และแอปก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับมูลนิธิมาดามแป้ง เพื่อบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ต่อไป